เมเฉือนเม รัชนก ตบว่าชัย ศุภนิดา สองถึงหนึ่ง เกมลิ่ว แปด คนศึกขนไก่เจแปนโอเพ่น การแข่งขันแบดมินตันรายการไดฮัตสุเจแปนโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิงเงินรางวัลรวม แปดแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทที่โยโยงิเนชั่นแนลยิมเนเซียมภายในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นการแข่งขันวันที่ สาม ในรอบสอง ประเภทหญิงเดี่ยวรอบสอง สิบหก คน เม รัชนกอินทนนท์มือวางหกของรายการมืออันดับเจ็ดของโลกลงสนามพบกับรุ่นน้องทีมชาติไทยเม ศุภนิดาเกตุทองมืออันดับ สิบหก ของโลกที่เพิ่งจะทำผลงานคว้าแชมป์แบดมินตันเวิลด์ครั้งแรกในชีวิตศึกโยเน็ก ยู เอส Open สองพันยี่สิบสาม มาครองสำหรับสถิติในการพบกันของทั้งคู่ก่อนหน้านี้เคยพบกันมาทั้งหมด สาม ครั้งเป็นทางรัชนกที่ทำผลงานได้เหนือกว่าเก็บชัยชนะไปทั้งหมดล่าสุดในศึกแคนาดาโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม คิมรัชนกเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ สองถึงศูนย์ เกม ในแมตช์นี้เกมการแข่งขันถึงแม้ชื่อชั้นของเม ศุภนิดาจะเป็นรองรุ่นพี่อยู่มากแต่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมแรกเป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะไปได้ก่อน ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด ซึ่งนับเป็นการเก็บชัยชนะเหนือรุ่นพี่ได้เป็นเกมแรกในการพบกันของทั้งคู่จากนั้นในเกมที่สองเมรัชนกมาเร่งเกมบุกทำคะแนนเอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตีเสมอเป็น หนึ่งถึงหนึ่ง เกมต้องไปตัดสินในเกมที่สามโดยรูปเกมทั้งคู่ต่างผลัดกันทำคะแนนได้อย่างสนุกคู่ขี้สูสีกันก่อนที่เมรัชนกจะมาใช้ประสบการณ์ที่เหนือกว่าเร่งเกมทำคะแนนเอาชนะไปได้ในเกมตัดสิน ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก เอาชนะไป สองถึงหนึ่ง เกมใช้เวลาแข่งขันนานถึง หกสิบสอง นาทีรัชนกผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างอันเซยองมือวางสองของรายการมืออันดับสองของโลกจากเกาหลีใต้กับทางอายะโอโฮริมืออันดับ ยี่สิบหก ของโลกจากญี่ปุ่น ขณะที่ประเภทหญิงคู่รอบสอง สิบหก คู่กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุลกับรวินดาประจงใจคู่มืออันดับเก้าของโลกยังคงโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องช่วยกันไล่ตบทำคะแนนเอาชนะรุยฮิโรกามิและยูนะกาโตะคู่มืออันดับ ยี่สิบห้า ของโลกจากญี่ปุ่นไปได้สำเร็จ สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ใช้เวลาแข่งขันทั้งสิ้น สี่สิบสาม นาทีจงกลพันธ์กับรวินดาผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับยูกิฟุกุชิมะกับไซยากะฮิโรตะคู่มือวางอันดับแปดของรายการคู่มืออันดับหกของโลกจากญี่ปุ่น ส่วนอันนานันการจนนกับมูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาดคู่มืออันดับสิบของโลกพ่ายให้กับคิมโซยองกับกองฮียองคู่มือวางอันดับสี่ของรายการคู่มืออันดับสามของโลกจากเกาหลีใต้ไป ศูนย์ถึงสอง เกม เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ใช้เวลาแข่งขัน สามสิบสาม นาที ด้านประเภทคู่ผสมรอบสอง สิบหก คู่ บาสเดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่มือวางอันดับสองของรายการคู่มืออันดับสามของโลกชนะเดยันเฟอร์ดินานยัสกับกอเรียเอมานูเอเลวิจาจ้าคู่มืออันดับสิบเจ็ดของโลกจากอินโดนีเซีย สองถึงหนึ่ง เกม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง